วันนี้เราซื้อเส้นเล็กน้ำเงี้ยวมากินนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็กน้ำเงี้ยว นี่ได้เยอะมากทุกคน นี่เป็นน้ำเงี้ยวนะครับ ได้เยอะมาก นี่เห็นไหมทุกคน นี่เป็นเนื้อ นี่เป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กอันนี้เหนียวนุ่มมาก มีผักกาดดองกับพริกให้ด้วย พริกขั่ว อันนี้มะนาว นี่ใส่ไปเลย ได้เยอะมากทุกคน จะบอกให้ นี่ผักกาดดองนะครับ ใส่ไป เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อนนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ถ้าใครอยากกินเผ็ด นี่ใส่พริกผงไป แต่ไปกินที่ร้านอ่ะ เราอ่ะ ไม่เคยปรุงเลยนะ ฟิน อร่อย มา มากินด้วยกัน อร่อยมากจริงๆทุกคน นี่มีแต่หมู อันนี้แค่ 40 นะทุกคน 40 บาท ก้อนเลือดนะ ถนนสังคมน้อย อร่อย อร่อย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยอะ ต้องมาร้านนี้นะครับ อร่อย แต่ร้านจะเปิดตอนเย็นนะทุกคน ตอนประมาณไม่รู้อะ เย็นๆอะ เงี้ยวอร่อยที่สุดที่เคยกินมานะ ร้านนี้โดนที่สุดแล้ว เครื่องเยอะมากทุกคนเนี่ย แค่ 40 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสั่งอันนี้มากิน น้ำตกหมู มีทั้งข้าวซอย น้ำตก น้ำเงี้ยว โอ้ มีเยอะมากอะ ไปกิน อร่อยมาก เนื้อ หิวน้ำ กินน้ำ ใช้มือแล้วนะ เนื้อเปื่อยหมดเลย อร่อยมากเลยนะ หมดแล้วทุกคน อร่อยมาก ยกนิ้วให้ มาเชียงรายต้องมากินร้านนี้นะครับ อร่อยที่สุด เปิดตอนเย็น บ๊ายบายครับ